คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงเต็มเวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ทุกๆท่านครับผมก็วันนี้ผมมีฟุตบอลมานำเสนอสำหรับสกอร์สูงแรกนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป วี ไอ พี เฉลยประจำวันที่ หก เดือน เก้า หกสี่ นะครับ คนที่จะได้ดูคลิปนี้ก่อนใครเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจเข้ากลุ่มดีๆแบบนี้ก็ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ และตอนนี้เนี่ยทาง สี่สิบห้า นาทีเนี่ยมีการเปิดบริการรูปแบบใหม่นะครับ ครอบคลุมผู้ที่ต้องการที่จะซื้อรายวันนะ พร้อมเมื่อไหร่เราก็ค่อยกดซื้อวันนั้นนะครับ เพียงในราคา สิบห้า บาทต่อวันเท่านั้นนะครับ และทางเราเนี่ยจะคัดคู่ที่ดีที่สุดจำนวน ห้า คู่ต่อวันนะครับ เป็น วี พี หนึ่ง สอง และผลงานพี่เสือนะครับ อีก สาม ท่าน และตอนนี้เนี่ยทางเราเนี่ย มีการเปิดระบบทดลองแล้วนะ การซื้อขายผ่านทางแอดมินด้วยนะครับ สั่งซื้อได้เลยนะครับ ณ ตอนนี้เนี่ยและเดือนตุลาคมที่จะถึงเร็วๆนี้เนี่ยมีการเข้าใช้หน้าเว็บไซต์แล้วนะครับ คือเราสามารถฝากเงินผ่านหน้าเว็บไซต์ได้เลยเพื่อซื้อสื่อเลยนะครับ วันไหนที่เราไม่ใช้เนี่ยก็ไม่ต้องเสียอะไร พร้อมวันไหนเราก็ค่อยกดซื้อวันนั้นนะครับ และเมื่อเว็บไซต์เสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่เนี่ย ทางทีมงานเนี่ยจะมาแนะนำการใช้งานอีกครั้งแบบเต็มรูปแบบเลยนะครับ และสุดท้ายเนี่ย สมาชิกเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อผ่านทางแอดมินได้เลยนะครับ ซื้อได้ทุกวันนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็แอดไปเลยนะครับ แอด โอ วี อาร์ หนึ่งหกแปด แอด โอ วี อาร์ หนึ่งหกแปด ที่เดียวเท่านั้นครับ จะมีแอดมินคอยรอตอบอยู่นะครับ และวันนี้เนี่ย ขอไปฟุตบอลยูฟ่ายูโรเปียนนะ ยู ยี่สิบเอ็ด แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสาม นะครับ รอบคัดเลือกกลุ่ม G นะครับ คู่ระหว่างอันเดอร่า ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ย เจอสโลเวเนีย ยู ยี่สิบเอ็ด ครับ เตะเวลาเที่ยงคืน คู่นี้เนี่ยมันออกราคามาแบบทางหลังบ้านเต็มตัวเลยนะครับ คือผมก็ยังมองว่าอยู่ที่หลังบ้านเลยนะครับ ว่าจะยิงได้หรือไม่นะสโลเวเนียเนี่ย ก็มาเริ่มต้นเลยนะ เจ้าบ้านเนี่ยอันเดอร่าเนี่ย เตะไปทั้งหมด สองนัดนะ ไม่ชนะใครเลยแพ้ทั้งสองนัดเลย ยิงคู่แข่งไม่ได้สักลูกเลยนะครับ แล้วก็เสียประตูให้คู่แข่งเนี่ยถึงห้าประตู และยังไม่มีแต้มนะครับสำหรับอันเดอร่าเนี่ย ส่วนทีมเยือนเนี่ยสโลเวเนียเนี่ยเพิ่งแข่งไปหนึ่งนัดนะ ออกไปแพ้เช็คมา หนึ่งศูนย์ ครับ ถือว่านัดนั้นเนี่ยสูสีมากๆ เช็คไปยิงสโลเวเนียได้เนี่ยในช่วงนาทีที่ แปดสิบเก้า แล้วนะครับ คือยิงหนึ่งประตูคือเก็บสามแต้มเลย คือวันนั้นเนี่ยสโลเวเนียเนี่ย เล่นดีมากๆนะครับ และสถิติของบอลคู่นี้เนี่ยเจอกันไปทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ จนถึงปี สองพันสิบห้า เนี่ย เป็นอันเดอร่าเนี่ยไม่เคยชนะสโลวีเนียเลยนะครับ เจอกันสี่ครั้งเนี่ยแพ้ทุกนัดนะครับ และอันเดอร่าเนี่ยยิงใส่สโลเวเนียไม่ได้สักลูกเลยนะครับ ก็มีแต่สโลเวเนียเนี่ยยิงใส่อันเดอร่าเนี่ยถึง สิบเก้า ประตูนะ สี่นัดที่เจอกันเนี่ยคือเจอกันทีไรเนี่ยและสี่นัดที่เจอกันเนี่ย คือจะมีประตูครึ่งแรกต่ำๆสองลูกต้องมีให้เห็นนะสำหรับครึ่งแรกเนี่ย และราคาวันนี้เนี่ย เปิดมาให้สโลเวเนียมาต่อสองลูกควบเลยนะจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าสาม ให้รองทีมเจ้าบ้านจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าสาม ส่วนราคาสกอร์สูงเต็มเนี่ยเปิดมาที่สามลูกนะครับจ่ายสูง ศูนย์จุดเก้าสาม จ่ายต่ำ ศูนย์จุดเก้าสาม เหมือนกันส่วนราคาพูเนี่ยให้เจ้าบ้านชนะ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ และให้พูเสมออยู่ที่ เจ็ดจุดห้าศูนย์ และให้พู ของสโลเวเนียเนี่ยชนะ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะครับซึ่งถ้าดูจากราคาพูตรงนี้เนี่ยภาษีของสโลเวเนียเนี่ยดีกว่าชัดเจนมากๆนะครับรูปเกมวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นสโลเวเนียนี่แหละครับที่เข้าอัดอันดอร่าอย่างแน่นอน เพราะว่ามีความจำเป็นต้องเอาสามแต้มกลับมาให้ได้นะครับเพื่อลดความเสี่ยงในนัดถัดไปนะ และราคาปัจจุบันเนี่ย ให้สโลเวเนียต่อสองลูกควบปกตินะครับจ่ายสโลเวเนียน้ำ หนึ่งจุดศูนย์ และเริ่มขยับน้ำและและให้รองอันเดอร่าเนี่ย ศูนย์จุดแปดห้า ส่วนราคาสูงเนี่ยยังนิ่งนะสามลูกปกติแต่ขยับน้ำนะครับจ่ายสูง ศูนย์จุดแปดแปด จ่ายต่ำ ศูนย์จุดเก้าแปด และราคาพูเนี่ยให้เจ้าบ้านชนะ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ ให้พูเสมออยู่ที่ เจ็ดจุดห้าศูนย์ ยังนิ่งปกตินะครับพูเสมอเนี่ยและให้พูสโลเวเนียเนี่ยชนะ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ปกตินะครับซึ่งถ้าดูจากพูตรงนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเจ้าก็ยังให้ความสำคัญกับหลังบ้านเหมือนเดิมนะครับคืออยู่ที่สโลเวเนียแล้วครับว่าจะยิงตามเรทราคาได้หรือไม่นะสำหรับวันนี้เนี่ย ส่วนราคาสกอร์สูงแรกวันนี้เนี่ยเปิดมาลูกควบลูกครึ่งนะจ่ายสูง ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ให้รอง ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับและแฮนดิแคปครึ่งแรกเนี่ย ให้สโลเวเนียเนี่ยมาต่อหนึ่งลูกเลยจ่ายน้ำล้นเลย หนึ่งจุดศูนย์ห้า และให้รองเจ้าบ้าน ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด ส่วนราคาพูเสมอครึ่งแรกเนี่ยอยู่ที่ สามจุดหนึ่งหก นะครับให้พูเจ้าบ้านชนะครึ่งแรก แปดจุดสามหก และให้พูหลังบ้านชนะครึ่งแรกอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่หก นะครับ ส่วนแฮนดิแคปเนี่ย ครึ่งแรกเนี่ยมีสองราคานะของสโลเวเนียเนี่ยมันมีเรทราคาครึ่งควบมาคุมด้วยนะแต่จ่ายแค่ หนึ่งจุดหกเจ็ด เท่านั้นและให้รองอันเดอร่าเนี่ยล้นๆเลย สองจุดสองเก้า เลยนะครับคือล้นมากๆมันมีเรทสองราคาให้เราคุมไว้ ในครึ่งแรกเนี่ยซึ่งทั้งหมดที่ผมวิเคราะห์มานะครับลักษณะพูที่เปิดมาคือมั่นใจเลยว่าเกมเนี่ยจะต้องเป็นฝ่ายสโลเวเนียนี่แหละที่จะต้องเดินหน้าเปิดเกมใส่อันเดอร่าอย่างแน่นอนนะครับเพราะสโลเวเนียเนี่ยมีความจำเป็นต้องเอาสามแต้มออกมาให้ได้เท่านั้นนะครับเพื่อนัดต่อไปเนี่ยที่มันจะเล่นง่ายและจุดตรงนี้นี่แหละพอเกมมันเปิดเนี่ยสกอร์จะต้องเห็นนะครับและเรทราคาวันนี้ซึ่งมันก็มาทางสโลเวเนียแบบเต็มรูปแบบเลยนะครับ สำหรับนัดนี้เนี่ยผมมองว่าการจ่ายราคาออกมาแบบนี้เนี่ย ขึ้นอยู่ที่สโลเวเนียแล้วครับว่าจะกดประตูได้กี่ลูกสำหรับคืนนี้นะแต่ถ้าดูจากสถิติที่เจอกันเนี่ยต่ำๆต้องมีให้เห็นอย่างน้อยสองประตูอย่างแน่นอนครับผมก็ วันนี้นะขอไปสกอร์สูงครึ่งแรก ยูฟ่ายูโรเปียน ยู สิบเอ็ด แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสาม นะครับ คู่ระหว่างอันเดร่าเจอ สโลเวเนีย ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับเตะเวลาเที่ยงคืนตรงถ้าครึ่งแรกไม่มาเนี่ยตามย้ำครึ่งหลังทันทีนะครับส่วนใครสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ก็ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับและใครที่สนใจทัศนะรายวันเนี่ยก็มีนะครับแอดไปเลยครับ แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ที่เดียวเท่านั้นนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ